สวัสดีครับคุณนันทขว้างครับ
สวัสดีครับ
ครับเรียกว่าคุณเกียงกันแล้วกันนะครับจะได้ใกล้ชิดกัน
อ่า จริงผมก็เป็นแฟนประจำของมชมาหลายปี
ครับผม
นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์โต้งที่เคยให้เกียรติหลายครั้งเลยที่แบบว่า เชิญไปเสวนาเชิญไปงานออสการ์แล้วก็เชิญไปบรรยายที่ตัว มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าตัวเองก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึงในการที่จะมานั่งคุยกันกับอาจารย์โต้งเรื่องของ เทรนด์
ครับ
งานหนังใหม่ๆนะ
ครับ
อืม
เราเรียกหัวข้อของเราวันนี้ว่าหมุนลูกโลกให้ครบด้านกับนันทขว้างสิรสุนทรนะครับ
ใช่
ครับผมลูกโลกทองคำโอ้โหวันที่8มกราคมเช้าตรู่เลยนะครับ
อืม
เราก็จะได้มาลุ้นกันหนังเรียกว่าแข็งแข็งปังปังทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าพูดถึงลูกโลกทองคำเนี่ยหลายคนก็มักจะนึกถึงออสการ์ไปควบคู่กันไอ้สองอันเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
อ๋ออย่างนี้ครับก็คือว่าโหคำถามที่ดีมากก็คือว่าออสการ์เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นขนมมากๆเป็น traditional ในแง่รางวัลของอเมริกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของรางวัลที่ใหญ่สุด ของอเมริกานะครับให้จำไว้ว่า ออสการ์ traditional
อืม
นะครับส่วนลูกทองคำเนี่ย อินดี้
<laughs> ครับผม
พูดง่ายๆคือสองรางวัลเนี่ยจัดใกล้กันนะแต่ว่า คนละแบบเลย วิธีการที่จะทำให้แฟนๆนะครับ ท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ามันต่างกันยังไงดูตรงนี้เลยครับ เวลามีการถ่ายทอดสดออสการ์กับลูกทองขึ้นมานะครับให้ดูการจัดที่นั่ง
อืม
ลูกทองคำเนี่ยจะจัดแบบโต๊ะจีน
อ่า
และคนที่แต่งตัวมางานเนี่ยจะแต่งตัวแบบ บางทีก็ไม่ใช่แต่งตัวเรียบร้อยนักไม่ใช่ใส่สูท
อืม
และระหว่างนั้น เมื่อนั่งคุยไปคุยไปพิธีกรที่อยู่บนเวทีเนี่ย อาจจะโดนแซว โดยแขกที่นั่งกำลังนั่งจิบจิบดื่มดื่มกินข้าวอยู่ อันนี้คือรูปแบบที่บอกเราว่าตัวของโลกทองคำนั้นนะครับ Golden Globe เนี่ย เป็นอินดี้มาก เขามีความรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายได้
อืม
รีแลกซ์ได้นะครับ แล้วสำคัญก็คือ ผมเคยไปร่วมงานลักษณะแบบนี้ปีหนึ่ง นั่งนั่งอยู่ อาจารย์โต้บอกว่า เฮ้ย คุณเกียง ผมปวดชิงชอง
เออ
ลุกไปเลยครับ
อืม
สี่อย่างนี้นะครับ การจัดแบบโต๊ะจีน แต่งตัวไม่ formal แซวคุย หัวเราะเอิ๊กอาร์ก ลุกไปเข้าห้องน้ำทำได้หมดเลย แต่พอเป็นออสการ์ชันโต้ง
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้จริงๆด้วยคือห้าม เนื่องจากว่าออสการ์เนี่ยนะครับ นอกจากจะไม่จัดเป็นโต๊ะจีนแล้วเนี่ย ยังนั่งแบบ theater เลยครับ คือตรงๆสองใส่สูท formal มากๆ ไม่ใช่เป็นสูทดำสามเขาจะมีกฎเลยว่า
อืม อ่า
คนที่นั่งชมในนั้น ซึ่งเป็นคนดังทั้งหลายเนี่ย ห้ามตะโกนแซวโดยไม่มี มารยาทที่มันไม่เหมาะสม
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยยังลามไปถึงว่าเวทีคือคนที่ชนะเลิศ winner แต่ละสาขา คุณห้ามพูดอะไรเกิน 45 วินาที
เรียกว่าดนตรีออร์เคสตราขึ้นมากลบเลยถ้าเกิน
ใช่ใช่ในอดีตนะตอนที่ติดตามมายุค 70 80 นั้นทำงานใหม่ๆจำได้เลยว่า มันจะมีไฟสีแดงๆดวงหนึ่งแปะอยู่ใน theater ใน
<laughs> อืม
hall auditorium แล้วเวลาคนกล่าวเกิน1 นาทีปุ๊บเนี่ย ไฟเนี่ยมันจะสว่างเหมือนไฟไอ้ไฟ ambulance นะครับวอวอวอแต่เขาจะไม่มีเสียงนะแต่เขาจะบอกว่า
อ่าอ่า
อาจารย์โต้งก็จะเห็นว่าโอ้โหมันบึบบับบึบบับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องรีบจบ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วนี่คือถ้าคุณปวดชิงช่อง จะไปเข้าห้องน้ำทำไม่ได้ครับ
อืม
อ้าวทำไม่ได้ปุ๊บอาจารย์โต้งจะไปเข้าห้องน้ำทำไงในเกียง
เออ
ก็ต้องรอให้เบรก พอเบรกปุ๊บ มันจะเบรกประมาณ3 นาทีเขาบอกคุณเลยว่าถ้าคุณไปชิงช่องเกียงหรืออาจารย์โต้งไปชิงช่องเนี่ยนะปัสสาวะเนี่ยกลับเข้ามาไม่ทันใน3 นาที เบรกนั้นทั้งเบรกคุณไม่ต้องเข้ามา
อืม
คุณรอเบรกต่อไปอันนี้โชคดีที่ผมเนี่ยเคยไปมาแล้วก็เคยไปร่วมงานเอมมี่เขาใช้สูตรเดียวกัน
อ๋อครับ
พออาจารย์ต้องออกไปปุ๊บเนี่ยถ้าไม่สามารถจะกลับเข้ามาในเวลา3 นาทีนะ คุณไม่ต้องเข้ามาทั้งเบรกหน้าคุณต้องยืนเล่นรอไปเลยนอก theater
อืมอืมอืม
แล้วพอเบรกต่อไปที่เขาเบรกอาจารย์ต้องค่อยกลับเข้ามา
อ่า
นี่คือข้อมูลลับเลยที่ว่า หลายๆคนอาจจะไม่ได้ทราบตรงนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าลูกโลกทองคำกับออสการ์นั้น มีความต่างกันมากทั้งที่มันจัดใกล้กันเลยนะถ้ามีการจัดว่างานวิ่ง100 เมตรเนี่ย ถ้าเป็นช่วงต้นของงานคือเดือนธันวา เนี่ยจะเป็นพวกสมาคมนักวิจารณ์สหพันธ์นักวิจารณ์ชมรมนักวิจารณ์จะเป็นพวกนี้ก่อน
ครับ
ของพวกนิวยอร์กLA แต่พอมาเป็นช่วงกลางระยะกลางของการวิ่งเนี่ยลูกทองคำเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงกลางของงานจัดงานรางวัลทั้งหลายลูกทองคำเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง
อืม
และออสการ์คือปิดท้าย
อ่า
นี่คือกราฟรวมๆที่เราเห็นว่าอ๋อการจัดงานหลายๆแห่งเนี่ย มันเรียงกันมาแบบนี้
อืมอืมอืม
และคือความแตกต่างระหว่างลูกโลกทองคำกับออสการ์
ครับ คุณเกียงอธิบายมานี่เห็นชัดเลยอันหนึงก็เป็นแบบสบายๆนะ
ใช
แบบ informal ไป
่ ใช
อีกอันห่นึงก็ยึดขนบเลยเป็น traditional ไปเลย
ใช่อาจารย์โต้งว่ามันแบบดีหรือว่าต่างคนต่างดีหรือว่ายังไงครับตัวอาจารย์โต้งมองยังไง
ก็อย่างที่คุณเกียงว่าตะเกียพอเราพูดถึง ออสการ์เนี่ยมันคือตัวจบอะ คือมันคือที่สุดของที่สุดแล้วอะ
อืม
Golden Globe เหมือนกับเป็น
อืม
น้ำจิ้มบางคนอาจจะเรียกว่าเป็น indicator อย่างหนึ่งไปถึงออสการ์แต่ดูกรรมการออสการ์เขาไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของ
อ่า
Golden Globe เท่าไหร่
อืม
เหมือนกับว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีใช่ไหมฮะมาก่อนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ยังไงเขาก็ใหญ่อะเนอะ
ครับ เรียกว่าเป็น
อืม
grand prize เลยว่างั้นเถอะนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ได้รับ Golden Globe แล้วไม่ได้รับออสการ์นี่ถือว่าจ่อยได้เหมือนกันนะ
แล้วก็ <laughs> ถ้าเราพูดตลกตลกนะ
อ่าครับ
ไอ้ลูกทองคำนี่อาจจะประมาณ FA ครับอะนะ
เออเออเอออะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไอ้ตัวออสการ์นี่อาจจะประมาณยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมเวลาเราดูหนังอ่ะพอเขาพูดถึงผู้กำกับก็บอกเอ้ยผู้กำกับที่เคยคว้าออสการ์มาแล้วแต่โกลเด้นโกลบไม่ค่อยได้มีการพูดถึงมากมายนักเอออันนี้
เออเล็กกับเล็ก อืม เออจะว่า
มันเกี่ยวเพราะในช่วงสัก4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงของโกลเด้นโกลบเลยใช่ไหมครับคุณเกียงครับ
ใช่เพราะอย่างนี้ครับมันมีอันหนึ่งครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนรับทราบคืออย่างนี้
เออ
แรกๆลูกทองคำมันก็มาดีๆนะ80 90 2000ยังดีอยู่นะ
อืมอืม
เมื่อ5ปีที่แล้วอะครับน่าจะประมาณปี2017 18แถวๆนี้นะ
ครับ
มันมีตัวประธาน ลูกทองคำที่เขาเชิญไปเป็นประธานเฉพาะปี
อืม
ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดคือเบนดันเฟเซอร์
อืม
ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแบบ แต่ว่าปีนั้นเนี่ย มันมีเด็กออกมาแฉว่า ตัวประธานคนเนี้ย พูดภาษาชาวบ้านคือตุ๋ยเด็ก
อ่า
ตุ๋ยเด็กผู้ชาย
อ่า
แล้วพ่อแม่ของเด็ก ก็ออกมาฟ้องร้อง
อืม
คือ จะยังไงก็ตามอ่ะถ้าคุณเป็นคดีอะไรแบบนี้นะ โหมันแรงครับ
อืมอืม
อาจารย์โต้เคยคุยเคยบอกผมเลยว่า แล้วช่วงเวลาตรงนั้นมันก็มีกระแสไอเนี่ย Me Too
ใช่ใช่แฮชแท็ก #MeToo นะแบบโอ้โห
wake up woke work อะไรแบบว่าพอไอ้
เออ เออ
woke มันเจอ Me Too มันมาเจอตุ๋ยเด็กนี่
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าปีต่อมานะครับตอนนั้น Forbes เขาทำ research เขาบอกว่า ไอ้เรตติ้งของเขาเนี่ยมันหล่นลงไปประมาณแบบ 60% อ่ะ
อืมอืม
คือมันมาจากเรื่องนี้
อืม
นะครับผมไม่ได้ตามนะครับว่าในเวลาต่อมาเนี่ยตัวเฟเซอร์เขา ไปจบยังไงแต่เอาเป็นว่ามันก็คงเหมือนกับคล้ายๆกับพวกที่มีนักมวยบางประเทศอ่ะที่ไปเจอเด็กอายุ17อ่ะ
อืม <laughs> เออเออ
อาจจะเงียบๆไปแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะอาจารย์โต้ผมจำชื่อไม่ได้
เออเออ เออเออเออ ครับ แต่หลังจากนั้นมันก็มีกระแสที่แรงอีกเมื่อสักประมาณ2-3
ก็
ปีที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของความ การเหยียดสีผิวใช่ไหมฮะเขาบอกว่าโอ้ยกรรมการลูกโลกทองคำเนี่ยมีแต่คนผิวขาวอะ
ใช่ ใช่คือมันแบบว่า
ตอนนั้นรู้สึกสถานีโทรทัศน์จะแบนด้วยซ้ำไปไม่ให้มีการถ่ายทอด
ใช่ใช่ใช่คือหลังอาจารย์โต้งว่าไม่ว่าบางทีอะไรพวกเนี้ยมันก็ไอกระแสต่างๆที่มันเกิดขึ้นบางทีมันก็ อ่อนไหวเกินไปเนอะผมรู้สึกเนอะ
ครับ
แบบอะไรมันก็ลากเข้ามาผิวสีลากเข้ามาเหยียดหญิงลากเข้ามา
อืม
คือหลังๆอ่ะมันกลายเป็นว่าวงการหนังมันก็อาจจะวางตัวลำบากตรงที่ว่าโหมันทำอะไรบางทีก็ มันต้องคิดเยอะๆหลายหลายขั้นตอนมากอ่ะ
ครับ
อืมก็นี่แหละครับคือเหตุผลหลักที่ ลูกทองคำนั้นเรตติ้งตกไปตอนนี้ยังตกอยู่นะครับขอบอก
อืมอืมอืม
ปีที่แล้วนี่ก็ตกเลยครับ
พอปีที่แล้วรู้สึกมันจะมีข่าวลือว่าสถานีโทรทัศน์เนี่ยจะไม่ยอมถ่ายทอด
ใช
ถ้าลูกทอ่งคำไม่ปรับในส่วนของกรรมการให้มันมีเขาเรียกว่ามี diversity ใช่ไหมฮะมีความหลากทางด้านเชื้อชาติอ่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ เขาก็เลยเปลี่ยนค่ายแล้วคือแต่ก่อนเขาถ่ายทอด NBC ตอนนี้เขามาขายถ่ายทอด CBS
อ่าครับ
CBS เนี่ยเขาเพิ่งมาเซ็นกันแบบใหม่ๆนี่เลยนะสมัยก่อนเนี่ย
อืม
NBC เลยครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อืมอืม
ครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ศักดิ์ศรีของ Golden Globe เนี่ยตกลงไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นข่าวในแบบโหนิวยอร์กไทม์ลงผมเห็นในทวิตเตอร์ของพวกนักวิจารณ์ต่างประเทศก็เอาเรื่องนี้มาเขียนถึงแล้วก็พอมีการประชุมคณะกรรมการในบ้านเราอะครับก็หลายคนก็เลยที่มาพูดว่าเออเนื้อมันส่งผลนะ
อืม
แล้วก็มีผลมากเลยว่าอยู่ๆเรตติ้งคุณมาแบบดีๆคุณตกฮวบเลยอ่ะ
อ่า
อืม
เรียกว่าขายไม่ออกถ้าเป็นแบรนด์เนี่ย
อืมอืมตอนเนี้ยอะไรที่ตกเหมือนโลกทองคำรู้ไหม
ครับ
ฟอร์มของแมนยู
วกวกเข้ามาจนได้
เข้ามาโบโก้เข้ามากัดตัวเองหน่อยเพราะว่าสมัยก่อนไปกินนอนไปเที่ยวกับอาจารย์โต้งเนี่ยผมจำได้เลยว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลอะ หล่นหล่น
โอ้โห
หล่นแรงมากแล้วก็
คือพูดง่ายๆนัดทานข้าวตอนเช้ากับเกียงแล้วตอนกลางคืนลิเวอร์พูลแพ้นี่คือแบบอยากจะบอกว่าให้เกียงวันนี้ผมท้องเสียว่ะอะไรเงี้ย
<laughs> ผมจะได้มีอยู่วันหนึ่งผมไปสอนที่มอชแล้วอาจารย์โต้งมารับที่สนามบินนะ
ครับ ใช่
คำพูดแรกที่อาจารย์โต้งพูดก็คือเป็นคำด่าลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยทำไมมันอย่างนี้ว่าเกียงอะไรตอนนี้เป็นคิวของผมบ้างแล้วคือ
อ่าอ่า
จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดือนละครั้งเราจะมาคุยกันเนี่ยนะ
ครับ
พอจะต้องด่าแมนยูประมาณเดือนละหนึ่งครั้งให้อาจารย์โต้งฟังอะครับ
ได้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 
อืม
ถ้ายังไม่สะใจก็ไปฟังบอบูอีกคน
เอาเราไปเรื่อยกันดีไหมครับ
อะไรประมาณนั้นอ่ะคราวนี้เราวกกลับมาใน Golden Globe ปีนี้เป็นครั้งที่ 81 ถือว่าโอ้โหดู จำนวนปีนี้ก็ไม่เบานะครับ
ไม่เบาไม่เบา
ในปีนี้เนี่ยถ้าดูภาพรวมของภาพยนตร์เนี่ยคุณเกียงว่าเฮ้ยมันสะท้อนความเป็นอเมริกันจ๋าเนี่ย Americanization เนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้เยอะเลยครับ เพราะว่าในหนัง6เรื่องที่เข้าชิงในส่วนของดราม่านะ
อืม อ่าอ่า
แล้วก็อีกสาขานี้เขาจะมีแบ่งเป็น comedy อะนะ
ใช่ใช่
comedy musical หรือว่าดราม่าเอาไปมองที่ดราม่าเพราะดราม่าจะเป็นพระเอก
ครับ
ในส่วนของดราม่าเนี่ย6เรื่อง4ใน6พูดถึง history ของอเมริกันชนทั้งนั้นเลย
อ่าใช่
ว่าจะเป็นฮอปเพนไฮเมอร์นักฟิสิกส์นะครับ
อ่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็นตัว Killer ที่เป็นหนังที่มาร์ตินสกอร์เซซีเนี่ย
อืม
พูดถึงทุนนิยมผิวขาวเนี่ยที่ไประราน
อินเดียแดง
อินเดียแดง
อ่า
นะครับ หรือว่าหนังที่ผมชอบที่สุดของผมต้องบอกว่าหนังที่ผมชอบสุดอ่ะกลับเป็นเรื่อง Past Life นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นหนังที่ผู้กำกับหญิงทำแล้วก็มันทำให้เห็นเลยว่าตัวละครชายหญิงเนี่ย ฝั่งหนึ่งอยู่เอเชีย ฝั่งหนึ่งก็คือไปอยู่ในอเมริกา
ครับ
นะครับ คือมันพูดถึง ความเป็นรากเหง้า ความเป็นชนชาติที่แม้ว่าคุณจะจากตัวเองนะครับ ไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งแล้วเนี่ย แต่คุณก็ไม่สามารถจะลืมชาติกำเนิดได้ เพราะว่าตัวละครผู้หญิงเขาก็ละเมอเป็นภาษาเกาหลี
อื
เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการแดกดันว่าตอนที่นายเขาบอกว่านี่เธอรู้ไหม
ม
ฉันนอนฝันนอนละเมอเป็นภาษาเกาหลี
อ่า
มันก็เป็นคำพูดที่แบบเนอะคุณไปอยู่อเมริกา20 ปีอะ
อืมอืม
แสดงว่าที่สุดแล้วมนุษย์เราเนี่ย รากเนี่ยสำคัญที่สุดเนอะ
ครับ
ก็เวลาอาจารย์โต้งมาเที่ยวกรุงเทพอาจารย์โต้งละเมอเป็นภาษาเชียงใหม่ไหมล่ะ
<chuckles> อู้กำเมืองอะไรนะ <chuckles> หรือว่าคำอุทานไงคุณเกียงใช่ไหมเชียงใหม่มันจะมีเวลาเราไปโดนไปเตะไปอะไรแล้วมันจะเจ็บแล้วก็จะอะละอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อผมว่าภาษาเหนือพอมากนะครับภาษาเหนือภาษา
เออ เหมือนกับอุ๊ยอุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจะมีความแบบเป็นแบบว่าเฉพาะที่มันน่ารักทีนี้พอ4ใน6เรื่องเนี่ยมัน เล่นเรื่อง American History นะครับทั้งเรื่องชาติกำเนิดเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของอินเดียแดงอะไรเนี่ย
อืมอืม อ่าอ่า
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวคณะกรรมการนะครับซึ่ง ฟังให้ดีนะคณะกรรมการเนี่ยแม้จะเป็นสื่อต่างประเทศที่ทำงานใน LA
อืม
แต่ที่สุดแล้วเวลาเขาเลือกหนังสาขานี้นะไปสังเกตดูเถอะ มันมักจะเป็นหนังที่เกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับ history ของอเมริกันทั้งนั้นเลย
อืมอืม
ส่วนอีกสองเรื่องอ่ะFallen Leaf
มีอะไร Anatomy of a Fall อ่าครับ
ไม่ใช่ อะตอมี่ อันนี้เนี่ยผมก็ไปดูมาแล้วที่เฮาส์สามย่านหนังก็ดีมากนะครับแล้วก็
อ๋อครับ The Zone of Interest
แม้มัน ใช่แม้มันจะเป็นเรื่องของการที่สื่อคนรอบตัวไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขาฆ่าสามีหรือเปล่านะครับแต่ว่าหนังที่มาชนะปาล์มเรื่องนี้มาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าดีมากแต่ว่า4ใน6เรื่องพูดถึงความเป็น history อเมริกันเข้มๆ
อืม
ฝรั่งเขาใช้คำว่ามันคือ Americanization หรือไม่ก็ถ้าเป็นคำแม่ๆก็ประมาณว่า American for American
อ่า ครับ
เพราะนั้นปีนี้เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้ มันก็อาจจะเป็นดัชนีที่บอกกับเราอยู่ไกลๆว่าเฮ้ยอาจารย์โต้งหนังที่มันจะได้ ลูกทองคำเนี่ย
อืม
มันจะอยู่ในสี่เรื่องนี้แหละ
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าสื่อที่เวลาไปอยู่ LA นานๆเนี่ยมีเบสฐานอยู่ที่นั่นเนี่ย ก็จะโดนความเป็นอเมริกันเนี่ย
ครอบงำ
หล่อหลอมครอบงำไปเลยว่าคุณต้องแบบ
นะ
มาในบรรยากาศแบบนี้
อืม มันถ้ามาดูในเรื่องของภาพยนตร์เข้าชิงดราม่าเนี่ย Anatomy of a Fall Killers of the Flower Moon Maestro ที่เพิ่งเข้าทาง Netflix ไปเนี่ยนะครับ Oppenheimer Past Lives The Zone of Interest คุณเกียงฟันธงเรื่องไหน
ผมคิดว่านะผมคิดว่า เขาน่าจะให้เรื่อง Past Life
อืมเพราะกระแสดีมากเลยนะครับตอนเนี้ย
เพราะว่า โห คืออาจารย์โต้งผมไปดูเรื่องนี้นะคุณเก้งจิรมาริกุลเนี่ยชวนไปดูแบบเป็นดูส่วนตัวเลยนะ
อืมอืม ครับ
ตอนที่ไปดูนี่มีอาจารย์จิรันพิชปีชากวีศิไล มีผู้กำกับหนังแฟนฉันทั้ง6คนไปนั่งดูกลุ่มพวกแบบว่าคนที่เป็นคนในวงการหนังและรู้จักกันนะครับ
อืมอืม
ดูออกมาเนี่ย ผมจำได้เลยว่าพี่จี๊ดจิรนันท์พูดบอกว่าเกียงฉันไม่คุยกับเธอนะฉันอยากจะเดินกลับบ้านแล้วก็ให้ความรู้สึกซึม
อื
จากหนังเนี่ยมันครอบคลุมครอบหลอมตัวฉันไปจนถึงการกลับบ้านอาจารย์โต้งคงเข้าใจนะคนชอบศิลปะคือเวลาดูแล้วหนังมันแบบเล่นงานเรา
ม ฮะ ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากจะแบบเอ้ยไปกินหมูกระทะเว้ยอาจารย์โต้งอะไรอย่างเงี้ยอะไรอยากจะบอกว่า
<laughs> เออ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 
เฮ้ยอาจารย์โต้งผมอยากอยู่เงียบๆแล้วก็แบบ
อืม
ให้ความเศร้าโศกมันหล่อหลอมตัวเราไปสักครึ่งชั่วโมงนี้แบบ
เออ เออเออ
ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมีผู้หญิงเป็นผู้กำกับ
อืม
แล้วเป็นการพูดถึงความแตกต่างด้าน ชนชาติเชื้อชาติพื้นที่กำเนิดเกิด คิดว่าเรื่องนี้น่าจะได้ ส่วนของดราม่า
ครับ
ส่วนตลกเนี่ยฟันธงเลยครับคือเรื่องนี้ครับไอ้บาร์บี้
<laughs> กระแสมาแรงมากนะ
<laughs> มันไม่ใครมันก็เดาได้อะครับ
บาร์เบนฮาร์เมอร์เนี่ยบาร์เบนฮาร์เมอร์เนี่ยนะอืม
เป็นคำเรียกที่เขาเรียกว่าไอ้สองเรื่องนี้นะแหม
เออเออ เออเออ
คุณจะกินพื้นที่ไปถึงไหนเป็นบาร์บี้แฮมเมอร์นะแต่ว่าขอเลือกเป็นนี้ละกันเป็นบาร์บี้เพราะว่า บาร์บี้ก็คืออเมริกันชนมากๆเพราะว่าตุ๊กตาบาร์บี้มันเป็นของอเมริกันอยู่แล้ว
อ่าอันนี้ก็ชัดเลยครับชัด
แล้วคน อาจารย์โต้งกับเด็กนอกเนี่ยก็ไปเรียนตอนนั้นไปเรียนมาน่าจะเจอตุ๊กตาบาร์บี้อยู่ตามร้านต่างๆน่าจะเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่
เนอะ
ครับ คราวนี้
ก็หนังเนี่ยขอ
ครับ
ผมถามนิดนึงอาจารย์โต้งบ้างอาจารย์โต้ง เชียร์เรื่องไหนใน6เรื่องนี้เรื่องไหนก็ได้เพราะว่าเหมาะสมหมดเลย
ที่จริงผมยังดู Past Lives ไม่จบแต่ผมฟังกระแสจากสื่อต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่หนังเรื่องนี้ออกฉายเขาบอกว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของปีเลยเป็นดราม่าที่ดีที่สุดของปี
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วตอนเรื่องนี้ก็ไม่ได้เลือกเพราะว่าตัวสื่อไม่แต่ว่าเลือกเพราะว่าจากการที่วันนั้นพอไปดูกับพี่เก้งพี่จี๊ด
อืมอืม
โดยหลายคนเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าพี่อาจารย์โต้งมันหนังมันดีมากๆเลย
ครับ
คือตอนจบเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าตอนจบมันเลือกได้ครับว่าหนึ่ง มันจะเอาใจ mass แล้วทำลายหนัง
อืม
กับสองมันจะไม่จบแบบเอาใจ mass และรักษาความดีของหนังไว้มันเลือกแบบที่สอง
อืม ครับ
คนเลยปรบมือมันว่าเออเว้ยเองอ่ะไม่เลือกแบบฉาบฉวยคือแหมทำเป็นเอาใจ mass แล้วก็แบบว่าแต่ว่าหนังมันจะเสียไปเลยไง
อ่าอ่า อ่าอ่า อันนี้มันจะส่งผลไปถึงผู้กำกับเลยหรือเปล่าที่เข้าชิงกันหกคนเหมือนกันนะแบรดลีย์คูเปอร์จาก Maestro นะครับซีลินซองจากPast Lives คริสโตเฟอร์โนแลนจาก Oppenheimer เกรตาเกอร์วิกจาก Barbie นะฮะมาร์ตินสกอร์เซซีจาก Killers of the Flower Moon แล้วก็จากหนังเรื่องPoor Things ใช่ไหมครับยอร์กอส ลาติมอสนะครับ
คำถามนี้ดีมากครับผมขอเห็นแย้งไปเลยว่าผมคิดว่าผู้กำกับหนังเซลินซองจะไม่ได้ผู้กำกับ director
อืม
คนที่ได้จะเป็นคนนี้ครับ เป็นคนที่อาจารย์โต้งก็ชมเข้ามานานแล้ว เป็นแฟนหนังมานานแล้วก็เป็นแล้วบอกแอบบอกเลยว่าคนเนี้ยอยู่ในวัยเดียวกับอาจารย์โต้งด้วย
นั่นขนาดนั้นเลยเลยครับ
นั่นขนาดนั้นเลย <laughs> ขออภัยล่วงเกินผู้ใหญ่
เออ อ่าอ่า
ก็คือมาร์ตินสกอร์เซซี้นะครับ
โอ เอ้ยรุ่นพี่ผมรุ่นพี่ผม
รุ่นพี่เหรอรุ่นพี่เหรออ๋อโอเคโอเค
น่าจะได้ใช่ไหมคุณเกียงว่ากับ
ใช่ใช่เพราะ
หนัง3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเออ
ว่าในการ ใช่ใช่ได้ผมได้ไปดูแล้วก็แล้วหนังก็ดีมากนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเป็นหนังที่ดีทั้งนักแสดงผู้กำกับแล้วก็ direction ของหนังเนี่ยไม่หลุดเลยนะครับแล้วก็
อืม
ลูกทองคำเนี่ยเขาก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งเหมือนออสการ์คือเขาชอบแบบ farewell คนทำงาน ที่ทำงานมายาวนานอายุเยอะแล้วก็เราจะคิดอีกหรือไม่ว่าโหคนอย่างพี่สกอร์เซซี่เขาเนี่ย
อืมอืม
เขาจะมีอีกไหมอะเนาะหนังเขาเนี่ยเพราะเขาโอ้โหเขาขนาดนี้แล้วอะอายุอะ
สุดๆจริงๆนะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยยอมรับ
ใช่ใช่ใช่แบบว่าอาจารย์โต้งไม่ทราบได้ดูยังเนาะคือแบบ
ดูแล้วครับ
หนังมันแบบว่า มันเจ็บปวดอะ
อืม
เฮ้ยเองไปจัดการเขาเองค่อยๆทำให้เขาตายทีละคนทีละคนทีละคน
ใช่ใช่
แล้วทำเป็นเห็นอกเห็นใจแบบ
อืมอืม
เนาะอินเดียแดงสมัยก่อนก็มีเรื่องอะไรนะอะไรนะอะไรอะไรบิทวูฟนะที่เควินคอสเนอร์เล่นน่ะ
อ๋อ Dances with Wolves อ่า
เออนี่ว่าอันนั้นก็คล้ายๆ
อันนี้ อ่าใช่ใช่ครับ
นะ ก็เลยมองว่าปีนี้เนี่ยลูกทองคำตัวหนัง
ยิ่งใหญ่จริงๆอืม
ใช่ตัวหนังกับผู้กำกับ จะมาคนละชื่อ
อ่า ครับ ตีแตกแยกกันไปละอ่ะคราวนี้มาดูถึงดารานำเราเอาฝ่ายหญิงก่อน
อืม
ดารานำฝ่ายหญิงนะครับแอนเนตเบนนิงนะครับ
ได้
แล้วก็มี ไคลี่สเปนี่นะครับจากพริซิล่านะครับก็
อืม
รับบทเป็นพริซิล่าเพรสลีย์นั่นแหละแครีมาริแกนนะครับแล้วก็
อืม
เกรตาลีนะครับ
อืม
ลิลี่แกลสโตนจาก Killers of the Flower Moon นะครับแล้วก็แซนดราฮัลเลอร์ครับ
อืม อืมผมให้คนนี้ได้ครับคนที่เล่นพิซซ่า
อ๋อเออผมยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เล่นเล่นดีเลยเหรอครับ
เพราะว่า เล่นดีเล่นดีแล้วก็มันมีข้อได้เปรียบก็คือ จะว่าออสการ์กับลูกทองคำเนี่ยนิสัยเสียเหมือนกันก็อาจจะได้มั้งใช้คำนี้คือทั้งสองสถาบันเนี่ยมักชอบมองไปที่นักแสดงซึ่งเป็นพวก
อืมอืม
สายเพศทางเลือกก่อนคนปกติ
อืมอืม
จะเห็นเลยว่าคนที่เล่นเป็นพวก เกย์กระเทย เลสเบี้ยน
ครับ
ทอม พวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยมาเกือบหมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องนี้เองเนี่ยนักแสดงคนนี้เขาก็เล่นได้ดีมากเสียด้วย
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่ได้ชอบเรื่องนี้นะครับแต่คิดว่าถ้ามองอย่างเป็นกลาง
ครับ
คนนี้น่าจะมา
นั่นเป็นนำหญิงนะนำชายดราม่าก็จะมีแอนดรูว์สกอตนะครับมีแบร์รี่ คีโอแกนนะครับมีแบรดลีย์คูเปอร์ที่รับบทเป็นเลนนาร์ดเบิร์นสไตน์นะฮะ ซิเลียนเมอร์ฟี่เป็นออปเพนไฮเมอร์นะครับโคลแมนโดมิงโกแล้วก็เลโอนาร์โดดิคาปิโอ คุณเกียงฟันธงใครครับ
ผมว่าคูเปอร์น่าจะได้ครับเพราะว่ากระแสที่คนเริ่มอิ่มตัวกับหนังของทาง
อืม
ฮอปเพนไฮเมอร์ผู้กำกับชื่ออะไรนะ
โนแลน
ชื่อ โนแลนผมว่ากรรมการน่าจะค่อยๆเริ่มอิ่มตัวแล้วเพราะว่าเขาได้ไป
อืมอืม
หลายครั้งหลายปีและปีนี้เนี่ยไอตัวของ
อ่า
composer คนนี้เขาเล่นในหนังเรื่องนี้ได้ดีมาก
ใช่เล่นดีเมื่อคืนผมดูไปครึ่งเรื่องแล้วโอ้โหแบบสุดๆอ่ะแบรดลีย์คูเปอร์ไม่น่าเชื่อว่าอื้อหือ
นะครับ สุด สุด ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เนาะ
ครับไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นได้ขนาดเนี้ยเออเออ
บอกว่าได้ในแง่แบบทำ เล่นได้ขนาดนี้แบบดูแล้วตกใจเลยว่าเฮ้ยแล้วแบบแล้วสำคัญนะ
ครับ
มีชีวิตอยู่จริงด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็จะส่งหนุนหนังเฮ้ยเพราะนั้นเนี่ยผมว่าปีเนี้ย คูเปอร์เนี่ย คูเปอร์กับตัวของที่เล่นพิซซ่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวเต็งที่ค่อนข้างชัดพลิกล็อกได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าให้เรื่องตรงนี้เรื่องสองคนนี้
อืมอืม อ่า ครับก็เรียกว่าคุณเกียงก็มาฟัน ในโซนของดราม่าไปให้พวกเราเห็นอย่างชัดๆแล้วนะครับก็คงเดี๋ยวไปลุ้นกันวันที่8สุดท้ายครับคุณเกียงครับ คนหลายคนถามกันเยอะมากเลยเฮ้ยลูกโลกทองคำพอเรารู้ปุ๊บโอ้โหออกมาปุ๊บออสการ์ก็ออกมาแหม ได้รางวัลเดียวกันอีกมันจะทำให้ออสการ์กล่อยไปไหมหลายคนบอกเฮ้ยลูกโลกทองคำมันยังเป็น indicator เป็นตัวชี้วัดของออสการ์อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่แล้วนะครับไม่มาประมาณเกือบ10 ปีแล้วเพราะอย่างนี้ครับอันนี้คำถามนี้ดีมากขอบคุณเลยคืออย่างนี้ครับ
อืม
ออสการ์เขาทำการเปลี่ยนคณะกรรมการเขาก๊วนใหญ่เลย
อ๋อ
สมัยก่อนจะมีศัพท์คำหนึ่งนะครับเรียกว่า white male white ที่แปลว่าขาวนะครับ
อ่าอ่า
ผู้ชายผิวขาวอายุเลข6เลข7เนี่ยเขาเรียกกลุ่ม white male ที่พี่แบบสูงวัยแล้วก็คล้ายๆว่าเสื่อมถอยแล้วเขาก็เลยเอากลุ่ม
อืม อ่า
white male เนี่ย60 something เนี่ยออกไปซะไม่ต้องทำงานแล้วเขาก็เชิญคนรุ่นใหม่ๆพวก younger เนี่ยเข้าเป็นกรรมการแทน
อืม
หนึ่งในนั้นคือคุณเชื่อพิชาติพงศ์
อ๋อครับ
เข้าเป็นแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง10 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าหนังของออสการ์ก็จะไม่ใช่หนังตลาดแล้ว
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นหนังพวกจับกลุ่มพวก minority คือกลุ่มคนชายขอบกลุ่มเล็กในสังคม กลุ่มคนนอกในสังคมพวก minority เนี่ยจะเป็นพวกที่กลุ่มที่มาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยลูกทองคำกับ ออสการ์เนี่ยไม่ชี้นำซึ่งกันและกันแล้วเพราะว่าบริบทของตัวออสการ์เปลี่ยนไป
อืม ใช่
อืม
คือเล่นเล่นเล่นเป็น
อันนี้เป็นสิ่งที่
for cinematic อะนะสุนทรียรสไม่ได้เล่นในเรื่องของ
ใช่ ใช่
mass
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ซึ่งก็อาจารย์โต้งว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ครับ แล้วก็มีสองรสชาตินะครับเราดูหนังบางทีเราก็อยากจะดูเอามันเข้าว่าบางทีเราก็อยากจะดูแบบ
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวแบบ Killers of the Flower Moon Oppenheimer ออกไปแล้วแบบ ต้องหาพารามากินอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ผมว่า มันดีนะครับแล้วก็แฟนๆของอาจารย์โต้งก็อย่าพลาดนะครับเดือนละครั้งอันนี้ผมรับปากเลย
ฮะ อ่าครับผม
เราจะมาคุยกันตลอดไปไม่ว่าอาจารย์โต้งจะเซตประเด็นเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็พร้อมจะมาเมาส์มาให้ความรู้กัน
ครับ อ่า ครับ แมนยูลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ้ยไม่ได้สิแบบแล้วเดี๋ยวนะผมจะไปเชียงใหม่เร็วๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะไปหาอาจารย์โต้ง
ดีครับ ได้เลยครับครับต้องขอบคุณครับคุณเกียงครับไว้พบกันเดือนหน้าครับผม
นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ